สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์นะคะ อากาศดีมาก พาปั่นจักรยานมาชมใน town นะคะ มาชมในเมืองค่ะ นี่เขาทำใหม่ค่ะ เรจาวิก ทำใหม่ ดูดอกไม้สวยสวย ดอกไม้สวยสวย วันนี้จะพามาชมในเมืองนะคะ สถานที่ช้อปปิ้ง shopping mall นี่ก็ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมาชม พามาดู shopping mall shopping mall H&M ค่ะ H&M อันนี้ใน town เล็ก town ข้างล่างนะคะ town บน เดี๋ยว town บนจะพาไปใหม่ นี่ชม town ข้างล่างก่อน H&M ชิลๆค่ะ วันนี้ชิลๆ แล้วทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ วันนี้ไปกินฮอทดอก เมื่อกี้ไปกินฮอทดอก พาไปกินฮอทดอก Sorry. รีวาย รีวาย ซื้อสาม ซื้อสามได้สอง ซื้อสามแถมสอง เอาเมื่อกี้เอาไหนแล้ว ใช่ละฮอทดอกข่อยอยู่ใช่ละ โอ้ ทางออก นะคะ นี่นะคะ ในเมืองใน town นี่ town เล็ก อันนั้นร้านฮอทดอกที่กินเมื่อกี้นะคะ Tourist เยอะมากค่ะ tourist เยอะมาก อันนี้แบงก์ ตึกเก่ามากนะคะ ตึกเก่าในเมืองใน town ไอซ์แลนด์ อันนี้เป็นโคราพอร์ต เป็นร้านขายของเก่า ร้านขายมือสอง ของเก่าของใหม่มีนะคะ นี่แบงค์ค่ะ เก่า แลนด์แบงกี้ของไอซ์แลนด์นะคะ มีบาร์เบียร์ มีร้านอาหาร ตอนนี้กำลังสร้างใหม่เยอะเลยค่ะ กำลังสร้างใหม่เยอะ คนเยอะมาก tourist ลงเยอะมากเลยค่ะ ร้านอาหารบิสโตร ฝากติดตามชมช่อง รุณี channel มารุณี channel YouTube แฟนเพจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ